สวัสดีครับ ผมไปจากช่อง Pipepolar นะครับ วันนี้จะมาสรุปวิธีการอัพ rank นักผจญภัยสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเริ่มเล่นเกมนี้จะได้เล่นทันคนอื่นกันครับ เหตุผลที่เราต้องเพิ่ม rank นักผจญภัยเนี่ยก็เพราะว่า rank นักผจญภัยจะเป็นตัวปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆในเกมครับ ยิ่งเรา rank สูงเราก็จะยิ่งทำอะไรได้มากขึ้นครับ โดยผมได้แบ่งหัวข้อไว้เป็น เจ็ด ข้อ แล้วก็เรียงลำดับความสำคัญเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูเลยละกันนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือการทำ quest ครับ quest ในเกมนี้ก็จะแบ่งออกเป็นหลายๆหมวดนะครับ แต่เอาง่ายๆเลยก็คือให้เราไล่ทำ quest ทุกอย่างที่ขึ้นมาให้เราทำครับ โดยเฉพาะ quest เนื้อเรื่องหลักนะครับ เพราะว่าแต่ละ quest เนี่ยให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะแล้วก็เป็นง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ทำไปเพลินๆเนี่ยก็เหมือนกับดูอนิเมะสักเรื่องนึงเลยครับ แต่นอกเหนือจาก quest เนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็ยังมี quest เนื้อเรื่องเสริม quest โลกนู่นนี่นั่นอีก บาง quest เนี่ยก็จะขึ้นมาตอนที่เราเดินเข้าไปใกล้พื้นที่ของ quest ในแผนที่นะครับ ตรงนี้ผมก็ขอรวบเรื่อง quest เอาไว้เป็นข้อเดียวเลยก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามี quest ก็ไปไล่ทำ quest ได้ชิวๆเลยครับ ข้อที่สองคือคำขอประจำวันครับ คำขอประจำวันเนี่ยก็เป็น quest รายวันที่จะปลดล็อกตอน rank นักผจญภัย rank สิบสองนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยผมก็แนะนำให้รีบเล่นจนมาปลดล็อกคำขอประจำวันให้ได้ครับ เพราะว่า อี เอ็กซ์ พี ที่ได้แล้วก็ Primo Gem ที่เกมแจกฟรีให้เราเนี่ยมันคุ้มมาก เป็นอะไรที่ควรทำให้ครบทุกวันแบบขาดไม่ได้เลยครับ โดยคำขอประจำวันเนี่ยจะประกอบไปด้วย สี่ quest ย่อยที่สามารถทำได้ง่ายๆ ตรงนี้เราก็ไปไล่ทำ quest ทั้ง สี่ quest ได้เลยครับ แล้วพอเราทำเสร็จครบหมดแล้วเนี่ยก็ให้เรากลับไปที่กิลด์นักผจญภัยแล้วคุยกับแคทเธอรีน แล้วก็เลือกรับรางวัลคำขอประจำวัน เราก็จะได้รางวัลเพิ่มเติมของวันนั้น ซึ่งตรงนี้ถือว่าได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากครับ เพื่อนๆที่ทำ quest คำขอประจำวันเสร็จแล้วก็อย่าลืมมากดรับรางวัลเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ ข้อที่สามคือเรื่องการใช้เรซินครับ เจ้าเรซินเนี่ยอารมณ์มันก็คล้ายๆกับ stamina ที่ใช้แล้วก็ต้องรอเวลาเพื่อให้มันฟื้นกลับมาใหม่ โดยมันจะใช้เวลารี แปด นาทีต่อหนึ่งแต้มครับ ตรงนี้เราสามารถกดดูระยะเวลาที่ใช้ในการฟื้นค่าเรซินได้ โดยกดจากแผนที่ตรงนี้ครับ ให้เราคำนวณเวลาใช้และระยะเวลาฟื้นฟูเรซินให้ดี แล้วก็อย่าปล่อยให้เรซินเต็มไปเฉยๆโดยไม่ได้ใช้งานนะครับ โดย rate ในการใช้เรซินเพื่อเก็บ อี เอ็กซ์ พี จะอยู่ที่ ยี่สิบ เรซินต่อ หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี ผจญภัยครับ ถ้าเป็นช่วงแรกๆเนี่ยก็ให้เอาเรซินไปใช้กับดอกไม้เลไลเพื่อเก็บโมล่าแล้วก็หนังสือ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครก็ได้ครับ แล้วนอกจากนั้นน่ะก็คือเอามาใช้ตีบอสเพื่อเก็บวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นตัวละคร หรือไม่งั้นก็เอามาใช้ลง dungeon เพื่อเก็บวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นอาวุธก็ได้ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า rank นักผจญภัยยังไม่ถึง สี่สิบ เนี่ย ผมก็ไม่แนะนำให้เอาเรซินไปใช้กับ dungeon artifact นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าลงไปแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ artifact ห้าดาวอยู่ดี ตอนนี้ก็ใช้ artifact เท่าที่มีไปก่อนก็ได้ มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรครับ แล้วก็เอาเรซินไปเก็บพวกวัตถุดิบเลื่อนขั้นตัวละคร แล้วก็เลื่อนขั้นอาวุธตุนๆไว้ก่อนก็ดีครับ เพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเวลาเลื่อนขั้นจะใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ข้อที่สี่คือการเปิดจุด teleport ครับ เวลาที่เราเปิดจุด teleport ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจุด teleport ธรรมดาหรือว่ารูปปั้นเนี่ยเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยครับ สำหรับคนที่ว่างมาจากข้อก่อนหน้านี้ก็ให้เอาเวลามาเดินเปิด map นี่แหละครับ สำหรับการเปิดจุด teleport ถึงจะได้ อี เอ็กซ์ พี ผจญภัยไม่มากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดจุด teleport เอาไว้เยอะๆกว้างๆเนี่ยเราก็จะยิ่งสะดวกสบายมากขึ้นเวลาที่ทำ quest ที่ต้องเดินไกลๆครับ ช่วยให้เราสามารถเก็บ อี เอ็กซ์ พี จากหัวข้ออื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่ห้าคือการสำรวจครับ การสำรวจเนี่ยเราสามารถเช็คได้จากตรงนี้เลยนะครับ สิ่งที่ต้องทำส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราต้องทำอยู่แล้วในการอัปเกรดตัวละครของเราครับ แต่ละข้อก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายครับ แถมได้ อี เอ็กซ์ พี ผจญภัยค่อนข้างเยอะด้วย ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูว่าอันไหนยังทำไม่สำเร็จ แล้วก็ไล่ทำไปได้เลยครับ ข้อที่หกคือถวายของสักการะรูปปั้นครับ ตรงนี้ให้เราใช้เวลาว่างๆจากหัวข้ออื่นมาหาสัญลักษณ์ธาตุที่ลอยอยู่ตามแมปมาสักการะรูปปั้นครับ ทั้งได้ อี เอ็กซ์ พี ผจญภัยด้วย แล้วก็ยังช่วยเพิ่มพลังงานที่เราใช้วิ่งใช้บินใช้ว่ายน้ำปีนเขาได้อีกด้วยนะครับ ตำแหน่งที่อยู่ของสัญลักษณ์ธาตุเนี่ยจะมีบอกไว้ในเว็บแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองเปิดเว็บแล้วก็ไล่หาดูได้เลยครับ แต่ผมขอแนะนำไว้อย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราเจอสัญลักษณ์ธาตุแล้วอ่ะให้เราทำเครื่องหมายไว้ในแผนที่ของเราด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นตอนที่เรามาไล่หาทีหลังเราจะไม่รู้ว่าอันไหนเก็บแล้วหรือยังทำให้เสียเวลามากครับ ข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดคือการค้นหาสมบัติครับ อย่างที่รู้ๆกันว่าเกมนี้เน้นการสำรวจโลกกว้างนะครับ การเดินสำรวจแมปหากล่องสมบัติเนี่ยก็เป็นอีกวิธีเพิ่มเลเวลที่จำเป็น เพราะว่าช่วงหลังๆอาจจะไม่มี quest ให้ทำสักเท่าไหร่ แถมเรซินพอใช้ไปแล้วก็ต้องรอมันฟื้นกลับมาใหม่ด้วย เราก็ต้องไปหาอย่างอื่นทำไปพลางๆครับ โดยกล่องสมบัติเนี่ยก็จะมีอยู่หลายระดับนะครับ โดยจะให้ อี เอ็กซ์ พี ต่างกันไป สิบ ยี่สิบ สามสิบ แต่เอาเป็นว่าเราเจอกล่องไหนเนี่ยก็ให้เปิดทุกกล่องเลยครับ เพราะว่าถึงจะได้ อี เอ็กซ์ พี ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด ลำดับหัวข้อในการปั๊มแรงค์นักผจญภัย ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ พวกข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ไว้ใน description ใต้คลิปอีกทีครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อน
もっと聞きたいなら、リンゴをちょうだいよ。
สวัสดีครับ